อยู่เนที่ประเทศญี่ปุ่นบนเกาะฮอกไกโดกับเทศกาลซัปโปโรสโนเฟสติวัลครั้งที่64งานเทศกาลศิลปะแกะสลักหีมะระดับโลกซึ่งงานนี้มีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งที่ทางญี่ปุ่นได้แกะสลักหิมะเป็นผู้พี่เบิร์ตมันเกิดอะไรขึ้นทําไมพี่เบิร์ตถึงได้รับเกียรตินี้เท่าน,นั้นยังไม่พอเราจะไปติดตามกันว่าทีมไทยจะทุ่แชมป์แกะสลักมันแข็งได้หรือไม่ติดตามทงหมดนี้ได้คืนนี้ในเรื่องของเรื่อง วัสดีครับคืนนี้ครับราอยู่กับเทศกาลการสลักฮิมะระดับโลกซัปโปโรโ,โนว์เฟสิวัลครับซึ่งเทศกาลนี้ครับทางญี่ปุ่นได้เกียรติประเทศไทยการสลักวัดเุนินามบริสุิ์ซึ่งสวยงามและยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากครับเท่านี้ไม่พอครับเพราะภายในงานนี้ครับยังมีอยู่จุดจุดหนึ่งครับที่ทางญี่ปุ่นนั้นได้การสลักิมะเป็นรูปพ่เบิร์ดครับทำไมต้องเป็นพ่เบิร์ดและมันเกิดขึ้นได้อย่างไรปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ การซีนนิมีญี่ปุ่นพี่จําได้ว่าพี่วัตุมหาพี่บอกว่าเรามีเพลงของเราซึ่งเราเคยร้องตอนที่เกิดเหตุการณ์ซีนนมีอของเราเนี่ยเโดยอยากจะร้องเพลงนี้ให้กับคนญี่ปุ่นจริงๆแล้วพี่วัตุมันคนชอบเป็นคขขนญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะเรื่องคนชอบชอบด้วยจากเนื่องจากเวลาที่วัตุมีเหนื่อยมากๆอย่างนี้ที่นี่ประเทศนี้ประมาณแค่สี่ห้าชั่วโมงเองเราก็จะได้รับความเป็นเย็นชิลเหมือนกันอาหารทา่รากินเราก็จะคล้ายๆคล้ายกันแล,ล,ล้วคือจะมีสร้างความสุขให้เี่วัตุมี่ยแต่วันหนึ่งปรากฏว่าที่นี่เขาประสบกับ เขาลําบากเขาเขาเกบดสมนี้เขาเหมือนเพื่อนเราอ่ะที่มาบ้านเพื่อนบ้านนี้แล้วแฮปปี้มากเลยถ้าผมร้อ้กินอะไต่างใช่ไหมบบ้านเกิดไฟไหม้บ้านเกิดน้ำท่วมบ้านเกิดอะไรกเสร้าเราก็อยากช่วยเราจึงร้องเพลงช่วยเราจึงทาทุกอย่างช่วยเขาไม่ใช่พี่เบสคนเดียวมีเราคนไทยแล้วก็ทีมงานทุกคนทำ まずあのきっかけはタイフォージャパンのビデオだったんですタイの方々があの笑顔で、えー、もう一回元気になってほしい日本人それから笑顔を取り戻してほしいっていうプラカードを上げておっしゃってるあの映像を見て感動したんですでその後で聞いてみますと日本語で「 歌ってっって歌って歌くださってるその方がバードさんだっていうことを知ってあこのバードさんぜひ日本に来ていただきたいというふうに思いました。 の歌がきっかけで、やっぱりあの歌をぜひ多くの方々に聴いていただけるとタイの方々の気持ちをバールさんがこう伝えてくださってるんでまずはタイフォージャパンを皆さんに見ていただきたいです。 เขาติดต่อมานี่นะคะเขาบอก <ๆ S 1> ว่าทันทีที่เขาได้เห็นพี่เบิร์ดได้ฟังเห็นพี่เบิร์ดนะคะแล้วก็ได้เห็นิูสิกวิดีโอนี้เขาประทับใจมากคือในที่ประชุมเขาเนี่ยทุกคนร้องไห้นะคะแล้วก็เขาเห็นถึงความตั้งใจที่ที่พี่เบิร์ดและพวกเราทุกคนเนี่ยให้กับคนญี่ปุ่น จุดที่ประทับใจเขาก็คือว่าจุดที่มันจริงจากภาพของคนทุกคนนะคะที่ถือป้ายแล้วก็ให้ใจอันนั้นออกไปทุกอย่างมันมันเรียวมากไม่ใช่การกำกับการแสดงมันคือมันเบิออนจริงๆความรู้สึกจริงๆนั้นก็คือที่มาทั้งหมดค่ะรงนี้ที่เขาเน ก็าจะช่งพี่ว่าเลยน้าเลยทำรถไปบไหเลยบ้านห้องน้องยู่แล้วเงไที่เหมือนกันร้องร้อเวลาบ้านเมงมันมีความทุกข์เขาก็มาเป็นชาติแรกเลยสมชาหชารกเป็นชาติแรกเลยก็ส่งแหมส่งพยาบาลส่งรพยบาลชาติแรกเลยเพ่รู้สึกโหช่วยในวินจเลยแต่คราวนี้พอเขามีความสุขกันเขายุดถึงเราอีกะเพราะฉะนั้นพี่รดมาเลยครับเครอยางน้นสดรงเข้ามาชื่อ They have a rich harbor and destroy wonderful Listen, and events. travel to Japan because a very important part of the The to see Japan find is way to recover. after a เรื่ต้นที่ญี่ปุ่นเป็นเรืองที่เบิร์ดครับช่วงหน้าครับกับรูปปั้นที่เบิร์ตจออเป็นอย่างไรจะเหมือนตัวจริงขนาดไหนพักสักครู่เดียวครับด้วยความตั้งใจของเบิร์ดที่ส่งกำลังใจไปให้กับชาวญี่ปุ่นที่กำลังเดือดร้อนจากภัยสึนามิซึ่งทางญี่ปุ่นครับก็ได้เห็นถึงความมีน้ำใจนั้นและตั้งใจที่จะทำอะไรตอบแทน่คืีบรรยากาศในงาน oro, งซัปโปโรโนน์เสติโัลครั้งที่หกสิครับ ซึ่งมีการแกะสลักทิมะเป็นรูปศิลปินไทยที่ตั้งอยู่โดดเด่นถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยอีกอย่างหนึ่งในงานนี้ครับ ว่ามีติดต่อที่ว่าทำอย่ท่านท่านตอนในการทำอยู่ในเชฟขับมี่ครอุปกรณ์คือพี่จ๊ะก็คนอย่างพี่พี่คิดว่าพี่แบบประมาณประมาณหนึ่งแบบไม่เขามากันแบบโหสิบคนเลยครับเขาจะมาวัดตัววัดตัววัดเท้าให้วินเฉยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆ่อยันทันทันเพื่อเห็นเราทุกหนผู้เก็บแบบที่สุด タイに行ってあのバードさんの写真を撮ったときにバイさんはこの形で360度ずっとこうワンカットワンカットずっと回っていただいてあのもう360度全部写真を撮らせていただきます本当にやな顔を切りせず言ったことを全部やっていただいたので本当にあの助かりました時間は、えー、と本当に忙しい方なのであの1時間しかあのいられないあのできないっていうことだったんですけど本当に1時間ずっと付き合っていただいて ラルスさんの身長が177センチっていうことなので、こに177センチにあの高さを作って、やまぱあの太さもだいたい見た感じだと同じような感じだと思うんですけど、人、はい、物とかその例えば動物だとかというものはすごい難しくて。 やっぱ顔の表現とかその体の表現っていうのがとと違うのででても難しいです洋服とかの,そのシワとかあのそれの向きで表現するのがすごい難しいのであの、まあ、顔はまだあれですけど、まあ、顔の骨格だとかそういうのも難しいですね。 แล้วแล้วก็มาถึงวันเปิดตัวหุ่นพี่เบิร์ตที่งานซัปโปโรสโนว์เฟสติวัลที่มีนักข่าวมาทำข่าวมากมายพร้อมทั้งกับการถ่ายทอดสดในงานนี้ด้วยครับ hey, ีใจนะครับรุ่นใจต้องต้องขอบคุณทางทางทีมงานทุกคนนะครับที่ทําให้พี่เบิร์ตเป็นทวินักแข่งอยู่ที่นี่คนหนึ่งเนื่องจากเราเคยมีเบิร์ตแลนด์แล้วนะครับก็ยังมีทีมเด็อยู่ที่นี่พี่เบิร์ต อยู่ที่นี่ได้อีกหลายหลายวันให้คนทั้งทุกมุมยลกครับเข้ามาเราได้เห็นว่าเรามีทั้งตัวพ่เศษอยู่ทรงนี้แล้วก็แนะนําวัดเบนจากของเราด้ยวยครับคือพีก่กลับมาว่าพี่เห็นใจก็มากไปห็นหุ่นะ พี่เห็นพี่ที่เดยเห็นหุ่นเนี่ยมันอาจจะบอกว่ามันไม่เห็นมันเหนือนเลยไงมันเป็นน้อแข็งมันไม่เห็นลูกตามันไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับแต่ใจเขาอที่ทำให้เราเนี่ยที่ไดยเห็นไปถึงตรงนั้นนะว<ม>่าเขาตั้งใจทําทให้เราละเขาตั้งําให้เรา,าชื่นใจขอบคุณเรา<ม>พี่สุกอบคุณมากพี่โดยู้ว่าเออที่ไหนก็เมืองไทยอ่ะถ้าเขารู้จักเรา<ม>แล้วก็เข้าใจกันแล้วก็ทุกอย่าเราเสื่เสียอมใจเราไม่มีเลยเลยเราเราไม่ให้เขาเราไม่ได้เราไม่ได้ รับจ้างโชว์ตัวแสดงวิญญาณก้อนด้นะหรืว่าเราเข้าลงมาที่เรามาให้เขาอะเพราะว่าเขาให้เราใช่ไหมแล้วทีนี้ว่าสิ่งต่างๆก็มาถามแล้วเราก็บอกในทางความจริงว่าเรารู้สึกแบบนี้จริงๆจริงๆแลเราชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆรื่นเริงเลยวะก็ดูแลทุกอยระวังแฮปปี้เขารู้สึกถึงเรานี่ก็พูดไปตามใจอยู่ที่เราเข้าใจสิ่งนี้นี่สิ่งต่้นมันช่วยเยียวยาจิตใจและทำให้คนรักกันโอ้ในความรู้สึกที่ตรงนี้มัน ใช่นะครับสำหรับส yes. ิ่งที yes. no like, wohl, like, ่ญี่ปุ่นรู้สึกกับคนไทยและวี่รู้สึกกับประเทศญี่ปุ่นใช่ครับคือจริงๆแล้วทั้งสองประเทศมีอะไรที่เหมือนกันมากแล้วก็มีอะไรที่ต่างกันที่เป็นเสน่์ที่เหมือนกันนั่นคือเรามีสถาบันโทรมหาวิทยาลัยร่วทั้งสองที่ั้งสองบ้านแล้วก็เรามีสถาบันครอบครัวคุณคนญี่ปุ่นรักครอบครัวไม่ไดเล่นปีกันเราไม่เคยเห็นคนญี่ปุ่นปีกันเลยเราไม่เคยเห็นเสียงดังเลยนะครับมีที่เหมือนกันแต่ที่แตกต่างคืออากาศ ข้หนาขานาดนี้เขาทําให้ความหนากับสิ่งที่ก็เจทย์จากธรรมชาติกลายเป็นเฟสติวัลกลายเป็นแอคทิวิตี้ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขมินงหนือนกันครับมืองเราบ้านเราร้อนมากร้อนจะตายกนกลายเป็นประเพณีสงกรานสาดน้ำมิ้นกันมันมีนอะไรที่คล้ายกันมากๆนะมันมีเพลงเข้ามาเป็นเกียรติ์ด้วยสถามือของเพลง,พลงคำของเพลง แต่ความรู้สึกที่มีคี่ว่างสานต่อก <öst> ันได้สิทกิ์ครับเพลงนี้นะครับเขาถึงเหตนมาเหตุที่จะโดนตัวนักแสดงเผยเสน่ห์ใช่ครับเมื่อคืนนีเฟรสก็มากันทุกประเทศเลยนะครับพายองฮาวายมาจำนวมาเลยพี่รู star, ้สึกว่าดีมากที่ขึ้นไปสปีดแล้วทุกคนรู้จักรู้จักเราด้วยไม่ใช่รู้จักเราด้วยเป็นสตาร์เป็นนักร่างหรือเอะไรรู้จักคนคนหนึ่งซึ่งมาที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ ที่รักกันแล้วก mm hmm. ช็ช่วยเหลืกอกันนี่ใช่ใช่ไหมผมคุณ่ดนด้วยเขาส, mm hmm. ส,สร้างวัะเด็นเช่นนี้มาพิดใช่อันนี้เราที่ใหญ่ที่สุดสำหรับคนไทยเ mm hmm. มื่อครั้งที่แล้วเราทำทำดังไปครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้นก็เป็น วัดที่สวยงามมากอแล้วก็ทำเท่าเกือบเท่าขนาดจริงทุกอย่างเลยที่ถึงไปไหว้ไม่ว่านย่างแยบหรว่าไปไหว้เห็นเล้วรู้สึกแบบอ๋อวัดไทยอ่ะอยู่ข้างหน้าเยว่าเป็นสมเด้รอา็นใช้ทหารหลายคนนะที่ใช้ที่มีชื่อเสียเห็นแล้รู้สึกปะปนกับ culture หรือว่าขนบธรรมเนียประเพณีของเราที่ใกล้เคีกัน คนไทยเราอขอขอบคุณเขาครับขอบคุณเขามากที่เขาในวันที่ในวันที่เราเจ็บปวดเขาก็มาเป็นคนแรกพาหน้าปรพยาบาลมาแล้วในวันที่เขาเจ็บปวดเราก็เฮลโลออฟท์เก็บอาหารที่กินต่างๆทำทุกอย่างที่เราทำได้ทำมาถึงวันที่จะมีความสุขการเริ่มต้นใหม่ของปี<ม>เขาก็นึกถึงเรานึกถึงเราไม่ใช่นึกถึงแบบ อย่างอื่นจะนึกถึง culture นึกถึงความสวยงามนึกถึงขนมพันเงินแบบนี้จริงๆวัดทั้งวัดมาบ้างแล้วก็คนของชาวบ้านเขาก็คือพี่เลี้ยพี่เลี้ยนั้นเขาเป็นคนชอบเขาก็เอาเนตอิเตอร์เน็ตเนี่ยมาตั้งอะไรตรงนี้ทำให้รู้สึกว่าถ้าคนไทยมาก็จะมีพี่เลี้ยอยู่ตรงนี้พี่เลี้ยจะพาชมวัดอย่างนี้เพราะว่าขอบคุณประเทศญี่ปุ่นขอบคุณออกไกโดขอบคุณซัปโปโรแล้วก็ขอบคุณคนไทยที่มีน้ำใจมีๆทำให้เขาเห็นคุณค่า รรวันแรกที่พี่มาที่นี่เขาบอกกับพี่ว่ารู้ไหมสําหรับทีมงานทุกคนโปรเจกต์นี้เขาเรียกว่า e ดีมส์คัม u รูพวกเขาพี่แบบชื่นใจแทนพี่เบิร์ดกับแฟนเพลงพี่เบิร์ดมากๆเพราะว่าทุกคนรักพี่เบิร์ดไปยี่ไหนเนี่ยก็จะติดลาย We Love Bird ไว้ทั้งหมดแล้วเมื่อช้านั้นื่วงความรู้สึกเขาคือมัน 気持ちが通じたものが、パンと日本で言葉も通じないけど。